ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อคลิปต่อไปนะคะ
สวัสดีครับน้องเฌอลิน วันนี้น้องเฌอลินจะพาเพื่อนๆมาทำอะไรครับ
โครงการหน่อยค่ะ
อ๋อ วันนี้นะครับที่โรงเรียนของน้องเฌอลินนะครับจัดกิจกรรมโครงการหนอนผีเสื้อนะครับ ซึ่งโครงการนี้ครับจะเป็นการประดิษฐ์และการทำวัฏจักรของผีเสื้อนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าผีเสื้อเกิดมาจากอะไรนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆวัฏจักรของหนอนผีเสื้อนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับเขาจะกลายเป็นไข่ก่อนนะครับ แล้วจะกลายมาเป็นหนอน แล้วก็จะกลายมาเป็นดักแด้จนกระทั่งกลายมาเป็นผีเสื้อนะครับผม แล้วก็วัฏจักรเนี้ยก็จะวนกลับมาอีกรอบนะครับ น้องเฌอลินครับไหนน้องเฌอลินมาพาเพื่อนๆไปดูผลงานของน้องเฌอลินซิอ๋อเพื่อนๆตอนนี้นะครับน้องเฌอลินเขาจะทำเป็นวัดเหมือนวัฏจักรของเจ้าผีเสื้อ นี่ครับเริ่มจากไข่เนี่ยครับตัวนี้คือเป็นไข่ของผีเสื้อนะครับ นี่เริ่มแรกเป็นไข่นี่ของน้องเฌอลินหนูกับของเพื่อนๆเยอะเลย น้องเฌอลินครับ จากไข่แล้วต้องกลายเป็นอะไรครับ
ต้องกลายเป็นหนอน
ไหนครับหนอนของน้องเฌอลินอยู่ไหนครับมาหาหนอน อ๋อนี่แหละครับ ตัวหนอนของน้องเฌอลินโห
สวยจัง
สีชมพูสวยจัง
ของเชอรี่ก็มี
นี่นี่นี่เพื่อนๆ ตรงเนี้ยก็มีหนอนของน้องเฌอลินอีกอันนะนี่ ตัวเนี้ยก็คือเป็นหนอนนะครับ ที่ทำจากเขาเรียกอะไรอ่ะ
เปลือก
รังใส่ไข่
ใช่เหมือนรัง
อ๋อ นี่เป็นตัวหนอนเลย วัฏจักรจากหนอนนะครับ เพื่อนๆก็จะกลายเป็นนี่เลย ดักแด้นะครับโอ้ตรงนี้จะเป็นผลงานของเด็กๆนะครับ ที่ทำดักแด้กันขึ้นมานะครับ น้องเฌอลินครับ จากดักแด้แล้วจะกลายเป็นอะไรต่อครับ
เป็นผีเสื้อ
ไหนครับ น้องเฌอลินพาเพื่อนๆไปดูผีเสื้อที่น้องเฌอลินทำสิครับ
ฮะ
ไหน
นี่ นี่
นี่นี่วิไหน อ๋อ อันเนี้ยก็คือจะเป็นกระดาษผลงานที่น้องเฌอลินเขาทำกับคุณแม่ อ๋อ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นคลิปก่อนหน้านะครับ ที่น้องเฌอลินนะทำผลงานก็คือหนอนผีเสื้อกับคุณแม่ของเขานะครับ โอ้ผลงานเด็กๆเต็มเลยเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะน้องเฌอลินพาเพื่อนๆไปดูผีเสื้อสิไหนไหนผีเสื้อเฌอลินทำตรงไหนนี่หรือเปล่า วินี่ไงนี่ไง ผีเสื้อเฌอลินอยู่ไหน วิ นี่ไงเพื่อนๆนี่คือผีเสื้อของน้องเฌอลินนี่ครับ ผลงานของน้องเฌอลินอ่ะน้องเฌอลินลอง present งานตัวเองครับ อันนี้คือตัวอะไรครับ
ผีเสื้อ
อ๋อ อันนี้น้องเฌอลินทำเองใช่ไหมครับ โอ้วิวิหนอนมันกระดุกกระดิกลูกกระตาได้ด้วยเพื่อนๆวิ โอ้อันนี้คือผลงานเด็กๆเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆวิอันนี้มีจานที่เป็นรูปหนอนด้วยเพื่อนๆเห็นไหม วิสวยงามมากเลย โอ้ไหนของน้องเฌอลินอันไหนครับ นี่ไง โอ้โหหนอนผีเสื้อสีเหลือง โอ้ย สวยจังเลย และอันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือขนมผีเสื้อเหรอ อืมไหนอุ้ย
หนูดึงเสื้อ
อ๋อมันคือขนมผีเสื้อเพื่อนๆอืมเด็กๆก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ซึ่งก่อนที่เด็กๆจะทำว่าจะทำโครงการเรื่องอะไรนะคะ ก็คือคุณครูที่โรงเรียนอ่ะจะให้น้องๆโหวตว่าน้องๆอยากรู้เรื่องอะไร ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะโหวตเรื่องของหนอนผีเสื้อ
อืม อ๋ออันนี้คือเป็นการโหวตของเด็กๆอุ้ยหนอนผีเสื้อตั้งสิบสี่คนเนี่ย
ใช่เฌอลินก็โหวตหนอนผีเสื้อใช่ไหม
อืม อ๋อ
ใช่ ถัดมาก็คือคุณครูจะพาไปดูว่าแบบเด็กๆมีประสบการณ์เกี่ยวกับผีเสื้อยังไงอ่ะมาดูของเฌอลินกันเฌอลินบอกว่าสิ่งที่เฌอลินอยากเรียนรู้คือเรื่องอะไร หนอนผีเสื้อมีอะไรบ้าง
อ๋อก็เลยกลายเป็นว่าเป็นโครงการวัฏจักรของหนอนผีเสื้อขึ้นมา
นะคะอืม ใช่ อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่ง คุณครูก็พาไปดูจริงใช่ไหมเฌอลินก็บอกว่าหนอนผีเสื้อสีเหลืองตัวใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สีเหลืองตัวใหญ่เลยเนาะ
ใช่
น้องเฌอลินครับน้องเฌอลินพาเพื่อนๆไปดูหนอนตัวจริงได้ไหมอยู่ตรงไหนครับไปเลย
หนอนจริงอยู่ไหนหนอนจริงอ่ะ
ไหน
หนอนจริงเหรอมันคือหนอน
วิวิ วิอันนี้มันเป็นหนอนตัวใหญ่ยังเลย วิวิเฌอลินยกหนอนยกหนอน วิวิ ไหนหนอนจริงๆอยู่ไหนครับ อ๋ออันนี้คืออะไรวิอันนี้คือผีเสื้อ
ป้ามาลองจับดู
ไหนครับ วิปีกมันนุ่มนิ่มมากเลยอ่ะ วินี่ไงนี่ไงเฌอลินหนอนอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหม มีหนอนกระดึบกระดึบด้วย
เชลินกล้าจับมัน
นี่นี่นี่ นี่หนอนกระดึบกระดึบเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม
จับ
นี่ มันกระดึบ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 ดึบดึบวีอ๋อหนอนพวกนี้นะครับมันจะกินพวกใบไม้เป็นอาหาร เห็นไหมโอ้อันนี้ก็จะเป็นผีเสื้อตัวจริงนะครับแต่ว่าเป็นสีผีเสื้อที่ตายแล้วคุณครูเขาเอามาสตาร์ฟไว้
อะไรร่วง เฮ้ย
วิอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือวิอ๋อดักแด้โหเพื่อนๆเห็นไหม
ดักแด้
อันนี้เป็นดักแด้ของจริงนะครับนี่ อืม อ๋อ
มามีลองจับดู
โอเค
ไหน
เฌอลินที่จริงแล้ววันนี้มีของพี่ๆด้วยใช่ไหมเราไปดูของห้องพี่ๆคนอื่นดีไหม โอเคเฌอลินพาไปเลยครับนี่อุ้ยอุ้ยอันนี้คือของห้องพี่ๆห้องอะไรครับ ส่วนห้องนี้นะครับก็จะเป็นโครงการของเด็กๆก็คือโลกใบใหญ่ของสัตว์ตัวจิ๋ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยสัตว์ตัวจิ๋วมันมีอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะไส้เดือนหรือเปล่า ใช่ไหมคะไส้เดือนไหมคะ ใช่ไหมเฌอลินไส้เดือนไหม อืมอุ้ยมันมีไส้เดือนด้วยวิ วิวิไส้เดือนไส้เดือน วิใช่ไหม วิเพื่อนๆตรงนี้มีอะไรอ่ะ อันนี้คือเจ้าแมงมุมเหรอ อุ้ย วิมันเป็นแมงมุมของจริงหรือของปลอม เพื่อนๆเฌอลินไปดูมดยักษ์วิมันเป็นตัวมดน่ะ โห อันนี้ทำไมมดตัวใหญ่จังเลย อ๋อนี่ไงพี่เชอร์ อันเนี้ยจะเป็นงานของเด็กๆก็คือมดกำลังสร้างรังอยู่แน่ๆเลยแล้วมันมีมดอะไรอ่ะ มดดำกับมดแดงด้วยอ่ะ อืมนี่นี่พี่เชลินมาดูตรงนี้ อันนี้คือจะเป็นรูปร่างของรังมดที่อยู่ข้างในนะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีโอ้ยมดเดินกระดึบกระดึบกันเต็มเลยอ่ะเพื่อนๆพี่เชลินอุ้ยตรงนู้นน่ะเชลินเชลินอันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไร อ๋อมันคือเจ้าแมงมุมโอ้อ๋อมันก็จะเป็นแมงมุมที่ถูกประดิษฐ์ด้วยเด็กๆนะครับจะมีใยด้วยเห็นไหมตะข่ายนี่คือใยของมันนะอ๋ออันนี้คือแมลงเต่าทองอ๋อเห็นไหมมันก็จะเป็น สีแดงเด็กๆช่วยกันประดิษฐ์มันก็สวยเหมือนกันนะ อ๋อโหเพื่อนๆตรงเนี้ยจะเป็น งานที่เด็กๆช่วยกันทำวิ อันนี้มันมีอะไรอ่ะหอยทากเหรอ วิเชลินดูหอยทาก เชลินมาดูหอยทากเร็วนี่ไงนี่ไง วิ อุ้ยมันมีหอยทากตัวจริงด้วย เชลินเห็นหอยทากตัวจริงไหม นี่ เชลินมันมีหอยทากตัวจริงด้วยอ่ะ โอ้ วิ มีหอยทากมีไส้เดือนมีอะไรเยอะหมดเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเชลินพาไปดูห้องพี่ๆห้องอื่นนะไปไปดูกันเร็วไปเลยวิเพื่อนๆตรงเนี้ยจะเป็นโครงการ โลกใต้ดินของเด็กๆนะครับอ๋อ นี่เพื่อนๆเห็นไหมเขาก็จะบอกว่าโลกใต้ดินอ่ะหอใต้ดินมันจะมีเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้เลยนะเพื่อนๆแล้วข้างบนคือเขาปลูกอะไรอ่ะหอม
ใหญ่อะ
อ๋อมีพวก
ก็คือต้นไม้
อ๋อมีมันด้วยมีมันด้วยมีมันด้วยอืมเชลินอันนี้คือตัวอะไรครับ หนูอ๋อเพื่อนๆเนี่ยดูหนูที่เด็กๆเขาประดิษฐ์ขึ้นมานะ อืมมันเหมือนตัวจริงด้วยนะเนี่ย วิน่ารักจังเลยพวกหนูพวกเนี้ย วิตรงนี้คืออะไรหนูอยู่ในบ้านเหรอ อืมอ๋อนี่ไงเพื่อนๆอันเนี้ยเด็กๆเขาพยายาม ทำบอกว่า รังของหนูอ่ะมันเป็นยังไงนี่มันเริ่มต้นจากรูข้างบนนะครับลงมาอ๋อมันมีบ้านเป็นคอนโดเลยอ่ะวิมันมีห้องอาหารด้วยอ่ะ มีห้องอาหารไว้กินด้วย มีหนูตัวพ่อไหนตัวพ่อตัวนี้เหรอ ตัวแม่แล้วก็หลายๆตัวลูกเหรอครับโอ้ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เด็กๆนะครับทำกันนะครับก็คือความลับจากเมล็ด
ก็คือจะมีเมล็ดละหลายอย่างเนาะใช่ไหมมีเมล็ดอะไรบ้างชลินไปดูซิ
อ๋ออันนี้คือต้นอะไรครับเชลินต้นอะไร
นี่คือต้นอะไร
แอปเปิลหรือเปล่าใช่ไหม อ๋อก็ต้นแอปเปิลนะครับเนี่ยเด็กๆสร้างขึ้นมาเป็นต้นแอปเปิลแล้วมีผลของแอปเปิลนะครับแล้วพอเวลาแอปเปิลร่วงลงมา ก็จะเหลือแต่เมล็ดอย่างนี้นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆอ๋อ
เมล็ดสีน้ำตาลเข้ม
แล้วพอเมล็ดได้ระยะเวลาของเขาเขาก็จะมีต้นแอปเปิลต้นน้อยๆขึ้นมาอุ้ย นี่เพื่อนๆอันนี้มันเป็นเมล็ดพืชนะครับนี่เมล็ดถั่วเหลืองอุ้ยหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอครับน้องเชลิน
ใช่ไหม อันไหนอันไหนคือเมล็ดถั่วเหลือง
อืม อันนี้เมล็ดถั่วเหลือง อู้อันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้คือเมล็ดถั่วแดงอันนี้เมล็ดอัญชันอุ้ยเมล็ดอะไรเยอะแยะมากมายเลย
ไม่รู้อะไร
วิเชอรินเมล็ดทานตะวัน นี่มันกินได้นะเนี่ยแต่ต้องทำให้มันสุกก่อนนะ
กินไหม กินไม่ได้ยังไม่สุก
<laughs> น้องเชลินครับเมล็ดพวกนี้ มันก็จะกลายไปเป็นต้นพืชเล็กๆอย่างนู้นนะเห็นไหมนี่นี่เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู วิวิอันนี้เพื่อนๆ อันนี้คือเมล็ดถั่วลันเตา อืมวิอันนี้หรือว่าอันนี้คือต้นถั่วลันเตากันแน่เนี่ย อืมเฌอลินครับ เมล็ดเมื่อกี้ที่น้องเฌอลินจับอ่ะ มันกลายมาเป็นพืชต้นเล็ก ๆ แบบเนี้ยเฌอลิน
ว้าว
โอ้โห เนี่ยเด็กๆเขาเพาะพันธุ์ตั้งแต่ต้นเล็ก ๆ เลยนะ มีเมล็ดฟักทองแตงกวาอุ้ยเมล็ดหลายอย่างเลยไหมวิตรงนี้ก็คือต้นข้าวโพดหรือเปล่า อ๋อเขาเอาเมล็ดมาปลูกเป็นข้าวโพดแบบนี้ อ๋อ อันนี้คือเด็กๆ ช่วยกันประดิษฐ์เองนะเนี่ย หืม ตรงนี้อะไรอ่ะโหเด็กๆเก่งมากเลยวิตรงนี้อะไรอ่ะ เมล็ดฟักทอง
เมล็ดฟักทอง
อ๋อ อันนี้คือลูกฟักทองเหรอครับเฌอลิน
เฌอลินชอบกินฟักทองไหมคะ
ชอบกินฟักทองไหมคะ โอเคสำหรับวันนี้น้องเฌอลินชอบไหมครับ
ชอบครับ
อ๋อ เฌอลินได้พาเพื่อนๆมาดูผลงานของตัวเองและของพี่ๆ เฌอลินรู้สึกยังไงบ้างครับ
เฌอลินคะมองกล้อง
ดีใจ
ดีใจ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ น้องเฌอลินก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้น้องเฌอลินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งค่าค่าเชียร์ต่อไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอเค
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ค่าคลิปต่อไปนะคะ